สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลองของซะหน่อย
ลองของที่ไหนคะ
วันนี้มีอะไรมาส่งครับ
อะไรก็ไม่รู้ครับ
อ้าว งั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า
โอเคครับ นะคะป้าตัดเสร็จแล้วหนูก็ฉีก อ่ะขอบคุณ
อ้าว ลองแกะดูเลย แกะได้ไหมครับ
มันก็แกะถุงมันเหนียว
อ้าว มาป๋าช่วย
ไม่ต้องช่วย ป้าฝากไว้หน่อย ขยะ เอาออก ว้าว
อ้าว แกะเรียบร้อยแล้ว มันคืออะไรครับเนี่ย
หนูก็ไม่รู้ครับ
ไหนขอป้าดูหน่อยสิ
โอเคครับเอาไปไหนก่อน ครับหนูเองก่อน
อ๋อ ข้างในไหนดูซิคืออะไร เป็นที่กดน้ำเหรอ
ใช่ครับ
ที่กดน้ำไหนดูซิ อ๋อ อันนี้มีวิธีใช้ด้วย เครื่องสูบน้ำดื่ม อ๋อ อ้าว ไหนลองมาแกะดูข้างในกัน อ้าว ไหนลองดูสิครับ หยิบออกมาซิข้างในคืออะไร
เขาให้ปักมันทำไม
อ๋อ มีสายชาร์จเหรอ อ๋อ นี่มีสายชาร์จมาให้ และนี่คืออะไรครับ มีสายยางมาให้
แล้วก็ มี
ไหน อ๋อ นี่เป็นท่อสูบน้ำ
ที่เอาไว้ที่คุณหมอก็มีไงที่เอาไว้เคลือบฟัน
อ๋อ อันนี้เป็นหัวสูบน้ำ เป็นที่กด อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ไหนข้างในกล่องมีอะไรอีกไหมครับ
หมดเกลี้ยง
หมดแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันนะ
โอเค
1 2 3 อ้าว ประกอบเรียบร้อย
ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ
ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ที่กดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว โอเค อ่ะ มาเดี๋ยวขอป้าดูหน่อยนึง
ได้ครับ
อันนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อย เป็นท่อน้ำ อันนี้เป็นสายยาง เสียบเข้าไปด้านหลัง ด้านข้างใต้ เป็นสายยาง แล้วมีสายชาร์จมาให้ใช่ไหมครับ
ใช่เจีย
สายชาร์จ ไหนลองใส่ชาร์จดูหน่อย มาลองชาร์จไฟกันดูก่อน
แบบนี้กับ
ลองเสียบชาร์จดู
นะครับเดี๋ยว
มีด้านหลังเป็นที่เสียบไฟ เป็นที่เสียบแบบโทรศัพท์มือถือ เสียบเข้าไปด้านหลัง เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดู ไหนเสียบชาร์จแล้วเป็นยังไง ไหนดูสิ เสียบชาร์จแล้วก็จะมีไฟแดงขึ้นมา
งั้นเรามาทำกันเลย
ไหนลองดูก่อน ถ้าเสียบชาร์จแล้วใช้ได้ไหม อ๋อ นี่ใช้ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลอง มาทดสอบกันดูดีกว่าว่าจะสูบน้ำได้ไหม
โอเค เย้
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบกัน
โอเคครับ
อันนี้เป็นตัวเครื่องนะ อันนี้ใส่ทดสอบดูใส่ไปในขวดน้ำดื่ม แต่จริงๆมันต้องใช้เป็นถังใหญ่นะ อันนี้ที่บ้านพอดีที่ ไม่มีถังใหญ่ เอาขวดน้ำ 1.5 ลิตรปกติมาลองดู พี่ตั้นลองเลยครับ เดี๋ยวลองกดสิ กด อ๋อ นี่ โอ้ น้ำออกมาได้จริงด้วย โอ้โห
พอยัง
กด โอ้ ไหนลองอีกทีสิ
ไอ
โอ้โห สำหรับคลิปนี้ใช้งานได้จริงๆ อันนี้ก็สั่งมาจาก JD Central เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไตตั้น สวัสดีครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ลองของซะหน่อย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย คลิปนี้บ๊ายบายคร
บ๊ายบัาย
บ